Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game Season 2 นะครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับผมในเวลามืดๆค่ำๆนี่แหละ <laughs> วันนี้ทั้งวันไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับก็ไปหาหมอมานะครับหมอนัดนะครับผม ก็เลยไม่มีเวลาเลยว่ะก็สัญญากับน้อง FC ทุกคนไว้นะครับว่าจะถล่มศึก Clash of Titan นะก็คงต้องเริ่มขึ้นจากตรงนี้แหละ <laughs> แต่ไม่เริ่มจากตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วนะไม่ต้องสงสัยกันนะว่าทำไมผมถึงไม่เก็บเงินไม่เก็บอาหารนะก็มึงดูเงินกับอาหารกูซะก่อน <laughs> อ่ะเก็บซะหน่อยก็ได้นะซัมเกือบจะครบแล้วว่ะชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตีแพ็คอะไรเลยนะเห็นไหมแพ็คยังอยู่เต็มนะแพ็คนี้อีก3วันนะครับ raptor เนี่ยก็เอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนแพ็คเงินเขียวนี่น่าเสียดายจริงๆเลยนะผมอยากเข้าไปตีมากเลยนะแต่ว่าผมมีศึก Clash of Titan นะครับไม่เป็นไรแบงค์เขียวกูเยอะ <laughs> อย่าไปหาฟาร์มเอาก็ได้นะครับอ่ะมาเริ่มระเบิดศึกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะจริงๆตัวนี้ตีตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือกองโกซอรัสนะครับผมข้างในก็500 500 500เหมือนทุกครั้งนะครับ ยิงตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ย ที่แบบว่าแบบผมเนี่ยอาจจะไม่ตีเอาแล้วก็ได้นะเพราะว่าผมมีร่างไฮบริดของมันแล้วนะก็คือกองโกซูคัสนะครับผมแต่มันไม่ได้จริงๆว่ะพี่มาเล่นเกมนี้เพื่อมาเก็บทุกตัวให้ครบใน level max นะครับผม <laughs> กูไม่ได้ต้องการเก่งที่สุดกูต้องการมาเก็บให้ครบต่างหากแล้วมา โอ้โหดูยกแรกซะก่อนโอ้ยสามธาตุประสานแล้วแม่ง5ยกด้วยนะโอ้โหดู 3,400 3,700 3,500นะครับผม พวก 3,000 ฝ่าของผมนี่เพิ่งมีไม่กี่ตัวเองอะ ประชากรน้อยจัดๆ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนมาใช่ไหม เมื่อมันเปลี่ยนมาผมจะเล่นแบบเข้มข้นเลยนะเข้มข้นเลยอะเรียกว่าต้องข้นกันแหละ1เดี๋ยวผมดูนกผมก่อน2 3นะครับอุ้ยไม่ได้เลยวะ ประการเหล็กหลักๆของเรานี่นกเรานี่มัน 3,700 เลยนะเว้ย มันไม่ได้จริงว่ะมันต้องเอาไปตัวหนึ่งสงสัยต้องมีการซื้อออกด้วยนะครับดูจากอาการนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะแล้วก็ พอนกไปตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้พืชมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเดี๋ยวผมใช้สูตรนี้นะครับผมจะต้องใช้ เพชฌฆาตนายก <laughs> เอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับโอเค เฮ้ยแต่เราต้องป้องกัน4เลยนะ จะไหวไหมเนี่ย ป้องกัน4แล้วสวนได้ดิต้องสู้ได้ดิโถ่เอ้ยเรานี่ไม่ได้อย่ามาเลือกใหม่เลย มา <laughs> เรื่องกลัวฉันไม่กลัวกันเลยทั้งนั้นล่ะไหนดูพลังโจมตีตัวนี้หน่อยอุ้ย 1,400 เลยเหรอ 1,400อุ้ย 2,000 กว่าเลยนะอันตรายโคตรๆเลยนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็ต้องอยู่ได้นะ <laughs> จะไม่กลัวกันเลยอิโกโนสุคัตโอ้โหเสียงไม่ดังเลยไม่เล้าใจเลยอ่ะมาอุ้ยมันไม่เปลี่ยนด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ได้อ่ะดิเจ๋วแจ่มสุดๆป้องกันหนึ่งเหลือไว้หนึ่งมาเราวอน <laughs> เราวอนนะเราวอนนะ <laughs> วนไปเอาเซ่ เจ็บนิดเดียว เคี้ยวเราไม่ได้ขอบอกถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะ ทำไงดีวะ คิดก่อนขอคิดก่อนนะครับ ไม่ได้ว่ะเราต้องมีสแต็กเพิ่มว่ะ ผมจะป้องกัน1 2 3นะครับแล้วก็เหลือไว้1เราจะได้มี5 <laughs> เราขยับไปเรื่อยๆทีละแต้ม2แต้มอันนะเปลี่ยนตัวนะครับทีนี้โจมตีผมไม่เข้าด้วยอ่ะผมแข็งแกร่งจัดๆทีนี้อันนะไม่โจมตีด้วยใจไม่ได้ไงอ่ะผมครบแล้วนะครับ <laughs> อย่างที่กูนึกเอาไว้แล้วมา <laughs> ทีนี้แหละเรามาโจมตีกันแกมี5สินะเฮ้ยมี4เองอ่ะโอ้โถเอ้ยไม่โจมตีว่ะ ดักทางไหมดักทางไหมผมว่าเล่นดักทางดีไหมตัวเราจะได้เหลือเยอะนะเล่นดักทางดีกว่าผมจะป้องกัน1 2 3 4 4 5อ่ะ5ดีกว่าถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ้ย <laughs> เสร็จเราละทีนี้ <laughs> โจมตีสี่โอเค คุราซอรัสคุราจังนะครับ แกจะทำอย่างนั้นกับฉันไม่ได้หรอกในที่สุดตัวฉันก็เหลือรอดครบ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่อยากจะหัวเราะเลยเพราะการหัวเราะมันคือชัยชนะยังไงล่ะนี่ไง 5,071 นะครับผม <laughs> มาเราเจอกันอีกแล้วนะ อีกัวโนสุคัต โจมตีสี่ผมตายสิครับสภาพนี้โอ้โหมงเป็นหมื่นเลยมันมงทีเดียวเป็นหมื่นเลยนะครับโอเคโอ้โหเหลือกินเนื้อ2ตัวนี้สบายใจจะจัดโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วเหลือไว้ให้เพื่อนหมดเลยนะครับ สบายแล้วงานนี้ฉันบอดไม่ฉลาดเท่าไหร่โอเค <laughs> มา แกสินะเจ้าปลาน้อยไนโนปลา <laughs> ชื่ออะไรอะอารันโกนักไปมา โจมตี3นะครับผมไปเหมือนกันนะครับ ใช้ สูตรหนึ่งอ่ะสูตรหนึ่งเต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งนะครับมา <laughs> เอาตัวนี้มาทำไมเนี่ยโอ้ยรู้งี้เอาตัวธรรมดามาก็ดีอ่ะเอาตัวนี้มาปิดเกมซะงั้นอ่ะโอเค อย่างน้อยก็ได้ใช้แล้วยังไงล่ะตายซะเถอะอย่าอยู่เลยกระโจนใส่หน้ามันไม่แน่ ไอ้ปลาก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์ก็ไม่เชิง <laughs> ไป อ่ะก็พูดไปงั้นแหละนะครับก็จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะครับแต่ว่าตัวตะกี้มันไม่ใช่ของผมไง <laughs> มันไม่ใช่ของผมยังไงล่ะโอ้โหดูที่แต่ละยก บ้าที่สุด <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย เนื้อเหรอคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ยังไงเราต้องปรับเนื้อมันให้ได้นะครับเฮ้ยเราต้องมีนกอีกแล้ววะถ้าเราไม่มีนกก็ไม่ได้นะเนี่ยอาการนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเฮ้ยแต่น้ำเรามีเยอะเหมือนกันนะประชากรน้ำนะครับ หรือว่าจะเอาน้ำไปเล่นดีวะถ้าผมเอาเนื้อไปมันต้องเปลี่ยนน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าผมเอาพืชไปนี่ผมโดนขย้ำนะครับ อะไรดีวะแล้วเราจะเอาอะไรไปดีวะ ถ้าเราเอาน้ำไปมันก็เปลี่ยนไง ถ้าเราเอานกไปนกเราก็มีน้อยอะทำยังไงดีวะ ช่างมันเดี๋ยวต้องหักเหลี่ยมเฉือนคมกันซะหน่อยนะดูจากอาการนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เป็นน้ำที่ว่าน่าจะพอไว้ใจได้อยู่นะครับแล้วก็เอาเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนมาใช่ไหมเราต้องใช้นกสังหารอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นกสักตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่มาสิมันต้องเปลี่ยนนกมานะครับเมื่อเปลี่ยนนกมาผมจะใช้พืชสังหารนะครับผมก็จะใช้พืชที่ตัวที่แบบว่าเฮ้ยต้องกัดต้องเตะแรงๆเลยกัดเจ็บๆนะครับโอเค แล้วพอทีนี้ก็ พอใช้พืชเสร็จแล้วใช่ไหม ตัวสุดท้ายนี่ดิจะไหวไหมเนี่ย <laughs> จะไหวไหมเนี่ยโอเคต้องใช้นกล้มให้หมดเลยนะครับ อย่างน้อยๆล้มตัวน้ำได้1ตัวนะครับเฮ้ยแต่เราใช้น้ำก็ได้นะ อาการนี้เราใช้น้ำก็ได้นะ เดี๋ยวเราใช้น้ำดีฝ่าตัวนั้นต้อง 4,400 นะครับจะใช้น้ำสักตัวหนึ่งเอาแบบไม่ต้องเก่งมากก็ได้ <laughs> เอาแบบไม่ต้องเก่งมากก็ได้จากการคำนวณของกูแล้วมาเอาตัวนี้มาปราบนี่อันนี้ปราบนี่น้ำปราบทั้งหมดโอเคไปเลย โอ้โห คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยทีเดียวเป็นไงแต่ว่าผมไม่จำเป็นจะต้องเอามา3ธาตุก็ได้เห็นไหมผมนี่ไม่ธรรมดานะ <laughs> ป้องกัน1ไว้ก่อน ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวฉันจะใช้สูตรเดิมไหม ไม่เปลี่ยนว่าโอเค อย่างนี้ก็ได้ตัวอยู่นะครับโอเค <laughs> ฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้เฮ้ยแต่มีน้ำเราจัดการมันได้อยู่ใช้ตัวนะครับมา อันน่าก็จะล้มเราให้ได้ทำไม่ได้หรอกเราแข็งแกร่งจะจัด <laughs> มา เราจะตายไหม ก็มีเปอร์เซ็นต์ตายอยู่เหมือนกันนะเป็นไปได้นะเราอาจจะตายก็ได้ครับ ถ้าเราอาจจะตายก็ได้เราก็ต้องเก็บไว้หมดเลย <laughs> เก็บไว้หมดเลยไหนๆเราก็จะตายแล้วเนี่ยมา วัดใจกันเปลี่ยนตัวว่าโอเคเปลี่ยนตัวในนาทีสุดท้ายนะครับ <laughs> แต่ไม่เปลี่ยนตัวก็ผมก็ไม่ว่าอะไรนะเฮ้ยโจมตีหนึ่งเองเหรอเฮ้ย ตายแล้ว แต่มันเหลือหนึ่งเองนะครับ <laughs> มันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับเหลือหนึ่งใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสอง สามสี่นะครับแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสี่นะครับมาดูซิว่าจะไหวไหมตายซะอย่าอยู่เลยถีบหน้ามันนี่นะเรียบร้อย <laughs> มา วัดใจกันเพราะมันไม่เปลี่ยนตัวมันต้องตุ่มแน่นอนโจมตีสี่โอเค เอ้ยทีนี้วัดใจกันสุดๆอ่ะ <laughs> มา เคแดงแพงฤทธิ์ ให้มันรู้ซะบ้างว่าฉันก็มีจระเข้แข็งแกร่งเหมือนกัน โอ้โจมตีเยอะเลยเนี่ยไม่ใช่โจมตีธรรมดาอ่ะ 4,000 แล้วเว้ยอุ้ยไหวอยู่ 1,500 นี่ผมรับ damage ได้2ทีเลยนะแต่ผมจะไม่เสี่ยงนะครับ1 2 1 2 เฮ้ยรับได้2ทีไม่ตายแน่ๆเพราะว่ามันเพิ่ง 1,500 เอง เรามีตั้ง 2,200 นี่นะเรียบร้อย มา ลาจาเซกา โอ้โหนี่มันร่างสุดท้ายเลยนะโอ้โหแม่งโคตรสวยอะจริงๆ <laughs> สีสวยจะจัดตายไหมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันไม่ตายเหลือ430นะผมนะคำนวณมาอย่างเรียบร้อยแล้วทีนี้แหละเด็ดหัวมัน จระเข้แดงพิฆาตของฉัน วิ่งเข้าไปไม่นะ การกัดที่แรงที่สุดของเผ่าพันธุ์จระเข้นะครับ <laughs> เรียบร้อย ฉลุยฉลุย นับวัน Clash of Titan ก็ศึกล้มยักษ์จริงๆตามชื่อเลยนะครับเฮ้ย ดูการใหม่มาแล้วเว้ย <laughs> เอ้ยมันอย่างนี้สิ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอยเอานี่เอานี่เอานี่ไม่คิดอะไรเลยนะครับเลย <laughs> มาดูกันว่าจะปราบพวกแกได้ไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกันมาดิมา เอาเซ่เลือกแบบไม่คิดเลยนะครับ 4,000 4,000 6,000 มาเซ่มาดูมาดวลกันหน่อย อาโมมาต้านะครับหนึ่งในตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของสายมืดเลยนะครับ ทำอย่างนี้อย่างงี้มา <laughs> ฉันอยากเจ็บตัวฉันอยากเจ็บปวดมานานแล้ว ฉันมันเป็นพวกซาดิสเอ้าไม่กล้าว่ะใจไม่ได้แล้วเห็นไหมอ่ะโถ่เอ้ยไม่รู้จักพวกซาดิสอย่างเราซะแล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย <laughs> วิมันป้องกันหมดแม็กเลยอ่ะ แล้วมา3นะครับดูซิมันโจมตีเท่าไหร่โจมตี3พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเข้าข้างเราจะจัด อันนี้ไม่ชนะก็ไม่ไหวแล้วมั้งเลยเฮ้ยแต่ตัวสุดท้ายน่าไหวหวั่นเหมือนกันนะต้อง 6,000 เนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5เลยอะโจมตี4พอ <laughs> นึกว่าโจมตี5นะครับโอเค อันแน่ตายใส่กันอยู่เลยง่ำนี่แน่เรียบร้อย <laughs> มาตัวนี้สิ 4,800 โอ้แต่ละตัวจะแข็งแกร่งไปไหนเนี่ยมา โอ้โหโจมตี4เจ๋วจำสุดๆดาโคเซราท็อปเล่นผมง่ายแล้วนะครับ <laughs> มาตัวสุดท้ายมาวัดใจกันนะครับ ของมันยังเหลือ2ตัวของผมตัวสุดท้าย 4,800 โอเค 5,800 นะครับแล้วก็ 600เองเฮ้ยมี300เองอะ3 6 9 12ป้องกัน1ดีฝ่าเพื่อความชัวร์ <laughs> ตายซะเยอะๆเลยงับอีกสักทีหนึ่งนี่นะ มา3 6 9 12ถ้าบวกค่าอาจิแล้วน่าจะตก 1,600 กว่าๆนะครับผมตายนะครับดังนั้นผมเลยต้องป้องกัน1เอาไว้นะครับมา โจมตี4มาดูซิโจมอุ้ยถ้าโจมตี7มันเป็นหมื่นอยู่แล้วชนะใสๆมันแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> นี่มันคือทีเร็กยังไงล่ะจะบอกให้สืบทอดเผ่าพันธุ์นักล่าขั้นสูงสุดมาแล้วนี่นะ 14,000เรียกว่าเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว damage <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเชิญเกยไปแล้วโอ้โหได้75เลยเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะครับมา <laughs> ยกหลังๆยิ่งตลกก็ไม่ใหญ่โอเค ฝันหวานเลยทีเดียวกู <laughs> ไม่ชนะก็ไม่ไหวแล้วอาการนี้เอาเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราต้องเดือดน้ำอุ้ยโอ้น้ำลงเยอะว่ะ มันอาการนี้มันแบบ ต้องชนะแล้วว่ะไม่ชนะมันไม่ได้แล้วว่ะ ไม่เอาเอากระสอบทรายไปตัวนึง <laughs> ต้องมีกระสอบทรายหน่อยแล้วก็ damage แบบเร่งๆหน่อยอุ้ย 4,200 เลยนะเราจะไหวไหมเนี่ย damage น้อยไปหน่อยวะ694นี่มันน้อยไปหน่อยแต่ตัวนั้น 7,000 เลยนะเว้ย <laughs> ตัวนั้น 7,000 เลยนะเว้ยตัวนี้ damage เยอะสึกใช้ไปแล้วเว้ย ทำยังไงดีวะ อ่ะเอางี้แหละ ชนะได้นะไม่เท่าไหร่หรอกลุย เพื่อเราอาจจะเหลือ stack เต็มก็ได้ไม่แน่นะ <laughs> นะเราเดากันไว้ก่อนนะครับ <laughs> เซราซิโนซอรัสมาเลย ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วไอ้ปากกว้าง ไอ้ไดโนนก <laughs> เหมือนไดโนนกนะมาผมป้องกัน2ไว้ก่อน หน้าป้องกัน2เหมือนกันนะโถเอ้ยนึกว่าจะเก็บไว้4นะไปโจมตีผมนะครับนี่ถ้าโดนมันโป่งไปทีหนึ่งนี่เรียกว่าเฮ้ยแต่ฟันมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเรามาสังเกตกันดูดีๆนะฟันมันไม่ใหญ่มากนะครับมีแค่ 3,000 กว่าอุ้ยล้มได้สบาย ต้องป้องกันไหม ถ้ามันเก็บไว้2บวก3มันเป็น5นะครับ5เก็บ แน่ <laughs> ไม่กล้าละสิ กวนหนามของฉันละสิ ถ้างับหลังข้าละเอง <laughs> เรียกว่าปากพุนเลยทีเดียว นะป้องกันอย่างเดียวเลยว่ะโอเค ทีนี้ก็สวยอารมณ์น่ะ <laughs> มา แน่ สายป้องกัน <laughs> ถ้าสายป้องกันอย่างนี้เราก็จะเน้นโจมตี1แล้วก็ป้องกัน1 2 3นะแล้วก็โจมตี มานี่ไงใส่ป้องกัน ไม่นะ <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะล้มได้ง่ายๆเพราะเรามี8แล้วนะครับโอเค หลอกล่อให้โจมตีไม่โจมตีนะครับเมื่อไม่โจมตีเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับโจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็ป้องกัน2เหลือไป4 <laughs> ว้าหลอกล่อมันไปเรื่อยๆนี่นะ <laughs> เอาซิ <laughs> ดูซิอ่ะฉันเหลือ2แล้วนะมีสิทธิ์ล้มฉันได้นะไม่กล้าโจมตีว่ะแต่ผมไม่กล้าปล่อย3นะครับถ้าผมปล่อย3นี่เรียกว่าเสียวสันหลังเลยทีเดียวเอาแค่นี้พอนะครับ1 2 1 2แล้วก็4ครับ <laughs> มาอุ้ยมันป้องกันอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โหนี่มันเกิดมาเป็นสายป้องกันนะเนี่ยฮะไม่ใช่สายเนื้อที่ดุดันแล้วเนี่ย <laughs> โจมตี4จริงด้วยอดใจไม่ไหวต้องโจมนะครับโอเค <laughs> เสร็จโกแล้วทีนี้ นี่แหละ เขาเรียกว่าความอวดดีมันเป็นเช่นนี้นั่นเอง แกกล้ามาอวดดีต่อหน้าฉันซึ่งเป็นน้ำนี่นะ สายเนื้ออย่างแกคิดว่าจะมาล้มน้ำอย่างฉันได้อย่างนั้นเหรอ เจอกันอีกแล้วสินะ <laughs> ตะกี้ตัวแรกเป็นลูกพี่มันใช่ไหมอันนี้ลูกน้องใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ผมตายนะ ตัวนี้อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ตัวนั้นลูกพี่ตัวนั้นเลือดเยอะฝ่าป่ะ <laughs> มีเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ยโจมตีเป็นพันเลยเหรอเฮ้ยรู้งี้กว่ามึงมาตั้งนานแล้วเนี่ย โจมตี1โจมตี2โจมตี3เฮ้ยพอเลยอะโอ้โหเล่นอะไรก็ดูดีอะดูเท่ไปหมดวันนี้ตายซะนี่นะโอเค สงสัยมันจะได้ง่ายๆแล้วโอ้โหมันบิดม่วงทองวิบวับทั้งนั้นเลยนะ ให้กูมีสักใบนึงไม่ได้ <laughs> ไอ้สายเนื้อเนี่ยเอาแล้วตัวนี้แค่เลือดเยอะเฉยๆว่า damage น้อยจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เสร็จชั้นแล้วนะทีนี้ นี่แหละจะลากแกลงไปกินในน้ำไม่ว่าตัวแกจะใหญ่แค่ไหนถ้าโดนกัดเล็บขบก็ล้มทั้งนั้นแหละตายซะ <laughs> 16,000โอ้โห นี่แหละคู่ปรับใส่เนื้อนะครับโอเค พาผมชนะมาเยอะแยะแล้วนะครับมาตัวดอนซอรัสนะครับ <laughs> ที่สุดจริงๆเอ้ย 8,300 เลยเหรอ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ เราจะเอาน้ำไปตัวหนึ่งนะเพื่อไปเป็นเหยื่อล่อนะครับ แล้วก็เราต้องมีพืชสักตัวว่ะที่มันแบบว่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะแล้วก็น้ำสักตัวหนึ่งแค่นี้ก็พอแล้วโอ้โหสบายสบายมากงานนี้ <laughs> งานนี้มันกินขนมชัดๆเลยนะเนี่ยโอ้โหยากแค่2ยกแรกนะครับ อุ้ย 1,700 เลยนะ 1,700 นี่ถ้าเราประมาทมันเปลี่ยนมาเราตายเลยนะครับเก็บ stack ไม่ได้เราก็เน่าเหมือนกันนะครับมา <laughs> ที่เน่านี่พอกินเนื้อตัวนี้ต้อง 8,300 เนี่ยบ้าที่สุดเลยทีเดียวอุ้ย 2,651 เลยเหรอ มันยังเล่นให้เราได้เก็บ stack นะครับแจ๋วจำสุดๆมันคิดว่ามันแข็งแกร่งมากนะครับยกสุดท้ายนะครับมา นี่ถ้าเป็นครั้งก่อนนี่ถ้าเจอแกออฟเทคชั่นอย่างนี้นี่แย่แน่ๆ แต่คราวนี้นี่รู้สึกไดโนเสาร์ผมนี่มันจะอุดมขึ้นไปเยอะ ให้มันรู้จักไปพอแล้ว stack ผมขอแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ <laughs> ให้มันโจมตี3อย่างเดียวเท่านั้นแหละ อันน่าเข้าแผนการ ทำได้ดีมากวงโกสุคัส นายนี่ เสียสละเพื่อ พวกพ้องมวลไดโนเสาร์ทั้งหลาย สมแล้วที่ฉันมีนายเป็นเพื่อน จัดการมันหัวแดง แซงทางโค้งเอ้ย เรียบร้อยตายแล้วหัวแดงต้องตายแล้วนะครับ แต่ว่าเรียก stack ฝั่งนู้นได้ก็คือโอเคนะครับดูที่มันจะโจมตีเอ้ยมันไม่โจมตีว่ะโอ้โหไปกินเนื้อที่กลัวกินพืชซะงั้นนะ <laughs> เราจะโจมตีแม่งหมดแม็กเลยดีไหม ผมก็จะ เพราะว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราจะเก็บกินพืชไว้ทำไมอ่ะ กินพืชเป็นภาระนะครับไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้นะครับเก็บพืชกินพืชตอนนี้คือใช้ประโยชน์ไปแล้วนะครับมีหน้าที่คือต้องเก็บ stack ให้ครบอย่างเดียวนะครับเอาแล้ว เออหือจะตีส่วนก็กลัวยังไงอยู่ <laughs> 8,300 ตีส่วนไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาออกมานะครับ มันตีได้แต่มันต้องตี stack เยอะมากนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ขนาดตรงนี้ต้องโจมตียัน4เลยนะครับ1,500สบายบือ 1,500นี่ 1,500เดี๋ยวมันลดลงไปอีกนี่หว่าผมจะป้องกัน1ป้องกัน1ป้องกัน2แล้วก็เหลือ1ถามว่าผมเหลือ1ไว้ทำไมเหลือไว้เปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เหลือไว้เปลี่ยนตัวเราต้องเล่น save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้การนะครับไม่ได้เลยอาการนี้ต้องเอาจริงกันหน่อยนะครับโอเค ต้องมี save ต้องมีตู้เซฟเลยทีเดียว หรือว่ามีเชฟวะโอ้ยเชฟน้ำทันมาหาดนะ <laughs> เฮ้ยจัดการมันเลยก็ได้นี่หว่าปะโถเอ้ยเรามีต้อง 1,500 กลัวทำไมวะเนี่ยตายซะ งับ ศึกนี้ถ้าไม่ได้มาตัวดอนนี่เรียกว่าอาจจะลอยน้ำได้ง่ายๆ <laughs> มาแล้วนะครับกองโก ซอร่าจะสูคัดอีกแล้ว <laughs> กินเรียกสูคัดบ่อยนะอ่ะเปิด500โอ้โหได้ใบเดียวเองอ่ะเอาเถอะ2,500นะครับแล้วก็ เงิน ไม่ต้องให้แล้วก็ได้ <laughs> เอาไปให้คนอื่นบ้างก็ได้นะครับกองโกซอร่านะครับผม แทรป JW อีก 1,300 นะครับผม ปลอพี่ก้องของเรา เจ็บแผล <laughs> ลืมตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปตีนะครับแรปเตอร์พาเพลินนะครับผมอัสซัมเรียบร้อยสำหรับใครที่ได้ตี Cat of Titan เหมือนกันนะครับมีใครได้ตัวกันบ้างนะครับหรือยังไม่ได้ตัวยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับเฮ้ยได้ของไหมไม่ได้นะครับ <laughs> คอมเมนต์กันได้นะครับยากไหมแข่งไหมเหมือนของพี่เลยไหม อุปสรรคแม่งโคตรยากเย็นเลยทีเดียวแต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถนะครับถ้าเราคิดดีๆนะก็พอจะเอาชนะได้นะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับส่วนลีกนะผมยังไม่รู้ว่าตัวอะไรนะแต่ผมเดาว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะเพราะว่าผมเห็นแอ่งน้ำนะครับตื้นๆนะครับ มันคงไม่ใช่พวกกินพืชหรอมั้งที่มีอยู่ตรงแอ่งน้ำนะครับแล้วก็คงไม่ใช่พวกกินเนื้อหรอมั้งคิดเอาไว้นะครับ แล้วก็มันมีหญ้าขึ้นนะครับ มีหญ้าขึ้นเยอะๆผมเดาว่าไม่น่าใช่สัตว์โลกล้านปีนะครับแล้วก็ไม่ใช่สัตว์น้ำอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแค่แอ่งน้ำเล็กๆนะครับ <laughs> ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับโอ้เป็นอะไรเนี่ยปากพันกันแล้วกัน <laughs> ลิ้นเนี่ยไม่ใช่ปาก <laughs> ก็จะมาบอกเล่า90กันอีกนะครับ ก็คงพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะเริ่มรู้สึกเจ็บแผลแล้วนะหัวเราะไปเยอะไปหน่อยนะครับโอ้โหก็มันตื่นเต้นเร้าใจอ่ะลืมตัวนะครับ <laughs> พอจริงแล้วนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วก็แชร์ไปให้เยอะๆเลยนะครับว่าใน Pop Xman คนนี้กลับมาแล้วนะครับผม <laughs> See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ